ว่าแล้วเฮาบ่มีหยังก็บ่บ่เป็นหยัง
ชูงบ้านนี่ คอคอแค่ๆกับโทรศัพท์มีนะใกล้ๆกัน
บ่เฮาบ่มีครับบ่มีหยัง
ตอนคืนน่ะเปิดไว้อยู่ว่าไฟหลอกกำลัง
เปิดฮะ
เปิดไว้ตอนคืนเนาะ
ยานหยังชู
ตรงกันแล้วมันจังจือหน้ามันเนาะ
แม่น
แม่น
บ่ผู้มันไหลอยู่พุ่นพุ
ไล่อยู่ทางเข้ามาพุ่นได้เพิ่นว่า
บ่ไหลบ่ บ่ไหลบ่มืดแม่นบ่บ่ไหลตอนนี้
นี่เฮาออกเฮาออกไปแต่นี่แหละ
อืม
แต่มันไหลอยู่ใน
โอ้เบื้องนะทงนาผู้
บ่มี
นี่นี่นี่เที่ยวกบกนะฮะไปเฮาพุ่นแหละฮะแหละ
บ่มีไฟฟ้าบ่แล้ว
จะบินเฮาเฮาฮอด
ไปช้างไปแล่นชัดไปช้างไปผุดมันไกลบ่ไกลกับคนแล่นโค้งมาเฮือน
เอ้า
อ้าวยัง
โค้งยังเฮาสิออกไปซื้อบัตร
เข้าลุง
ยังจะเลี้ยวอยู่พุ่น
โอ้ชื่อบัตรกระปามาชื่อคนขาว
คนทำได้คนน่ะ
คนหน้าตาดี
คนช่วงที่ประมาณช้างพูดแต่ตุยลื่น
อืม กราบสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คนเนาะเพียงเนาะเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงพบพ่อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจเกินร้อยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าให้สร้างพุทธช่างพุทธเนาะ
เป็นเป็นไปทาง
<laughs> เอ่อมาสร้างจับจูดนะพี่น้องเอ้ย
ว่าเป็นไปทาง
แบบว่า มาแปลงปั๊มน้ำอีก
เอาสบายดี
อ่ะสบายดีอีกเทื่อนึง
อันนี้สบายดีปาลุงก่อน
อ่ะ เอ้ย ไปดีโอที วานนี่บ่ไปนาเลยบ่วานนี่
โอ้
ไปเลย
ย
โอ้ มึงแน่คุณช้ำเนาะทางพุทธ
แม่คุณ
เออเราต้องเปิดเรื่อยแน่มันเขาบ่เป่าได้
เปิดไปเรื่อยๆจนมันมันมันใส่พุ่น เขาเป่าอยู่บ่ตอนนั้นเพิ่นเจาะเพิ่นหยังแหละเป่าก็บ่หลายเนาะ
เอ้ยเป่ากันไปนั่นแหละบอกไหลเนาะ
เอ้าเฮาตอนนั้นก็เฮายังเฮ็ดเฮือนแม่จรอยู่ตอนนั้นช่วงนะ จักเพิ่นเป่าคักบ่คักเฮาก็ยังบ่ได้นั่น มีแต่ว่าถ้า
คือว่าแล้วว่าโยมมันมันจะใช้เนาะกระเป๋าก็บ่หลายปานใดนั่นบ่
เลย มีแต่ว่าถ้าเพิ่นมาแหละ เพิ่นจังสิซื้อเพราะว่าเพิ่นสิแก่อันปูนนี่ชุมเจ้าสิให้ไว้ใช้
บ่ได้ก็
ให้สิบสอบหนึงได้ปูนน่ะ
ไว้ในห้างก็ได้บ่หรือ
เงินบ่พอ
บ่ได้บ่ไว้ที่แล้ว
ว่าไว้ในห้อง
ไปเฮือนนางไม้พี่บ่
อืม บ่แล้วฮะก็
จะชอบชิปบ่บ่อยู่
ฮะ
ชิปชอบบ่
สิบ
ฮะก็อันนี้พก
ก็ไว้อยู่พี่ก็ได้หรือว่าเป็นหรือว่าเนี่ยเป็นไหม
ห่วยละ
บ่ได้
เริ่มห่วย
มาจะได้ใจตาย
ติดยัง
ไปมาจะได้ใจตาย
ไปน้องไม้ปิดไว้บัด
ไว้จะหน่อยบ่
ได้บาท
สามเก้า
ทำกันนี้
สามเก้าวานนี้ ฮอดตอนแรงแหละ
อะไรบ่อีก
ตอนแรงเนี่ยหลายเบิ่งอีก สามเก้าวานนี้ได้แต่ห้าหกนาที ได้อยู่ประมาณครึ่งถังเนาะ ฮะ
นั่นแหละก็นั่นแหละ
จังก็ได้เนาะ
ประมาณครึ่งถัง ปิดได้บ่ล่ะ
นี่เลยมา
เออ
เห็นบ่
ได้อยู่ประมาณครึ่งถัง
ลักษณะแบบนี้แหละมันหมดแบบนี้แหละ มันจะบ่ขึ้นนี่ได้บ่เวียงถ้าเปิดรับรองเพราะว่ามัน คือตัวมันกล้ามอยู่หั่น
ถ้าเบิ่งก่อนอย่าพาว่าอะไร
ถ้าเบิ่ง
บ่อะไร
เอ
<laughs> เออถ้าเบิ่งตอนแรกก่อน
อ ตอนแรกก็เฮาก็อยู่นำกันนี่
เอาหมู่บ้านนี้ท่านจะเปิดแบบนี้ไปแล้วมันหมดแล้วมันกล้ามมันน้อยนึงก็บ่ไปเด้
อย่างว่าไอ้แหนะ
นี่ลองเบิ่งเนาะ
เอาบักคือของน้องๆคือฟืนได้จ้ะ
เออเนาะเมื่อแล้วก็เปิดใหม่ได้
อ่าเบิดได้คือเปิดไล่คือของน้องลาวได้จ้ะ
น้ำของเพิ่นมันใส นี่น้ำคุณ
เออน้ำขุ่นกับน้ำใสมันบ่คือกันบ่
เออต่างกันได้ลักษณะของมัน
อ่าเนาะ
คือเห็นว่าของน้องดาวหมดแล้วก็แล้วได้ใหม่ก็ได้อีกครั้งหนึง
เออใช้ได้เพราะว่าน้ำมันใส
หมดแล้ว
อันนี้น้ำข้นมันจะกล้ามหน่อยนึง
ดนๆได้อีกได้
ของเจ้านั่น อ่ามันสิได้ได้หก อันได้ เด็กใหญ่นะสามสิบหกเซน นี่เขาซื้อมานี่
อิงตามว่าบ่เวียงแบบใดก็ได้
เด็กใหญ่สามสิบหกเซนนี่มันก็ตกอยู่ หนึ่งล้านหกแสนกับสามพัน
อิงตามบ่เวียงอิงตามผู้ใหญ่เพิ่น
ตัวตัวเด็กใหญ่ได้ เด็กน้อยบัดนี้
ก็ได้เมื่อข่อย
เด็กน้อยนี่ สี่แสน สี่สี่แสนสี่สิบเด็กน้อยนะเด็กนั่นเห็ดปอกมันนะ
แม่แล้วมันกันเนาะ
มันก็ตกอยู่ สองล้านปลายแล้ว เฉพาะเด็กเด้มันแพงน้ำเด็กอย่างนี้มาดินบล็อกนี่ห้าร้อยก้อน
ฉันมันก็ได้มือทุกคนแหล้ว
ดินบล็อกห้าร้อยก้อน
ขนาดพ่อแม่
ห้าร้อยก้อนมันก็สองล้านหนึ่งแสน
พ่อแม่เฮาเกิดก่อนก็ยังพอแห้งเพื่อจะได้เฮือนมาเวียง อันนี้
วันนี้
โอ้ยาก
ลวด ลวดนี่สองมัดพอบ่สองมัด
น่าจะพอ
ปัดปูนบัดนี้ปูนนี่สิบชอบ
นำไปเอากระถงมาไว้
พอดีเพิ่นห้าล้านปลาย
ลูกไม่เป็นไร
แต่ยังบ่ได้แต่อ่า ยังบ่ได้แต่ไม้ ไม้ไม้อันโบกมันน่ะ ยัง
ดู นี่เวลาเทเทคาน
ถึงว่าไอ้แหน่จึงว่าฟังเบิ่ง
อ่า
แสดงเพิ่น
มีแต่ว่าเฮาสิอัน
ก่อแล้วเนาะ
ตาม
บอก
ตามเพิ่น
ยังเลยแต่พ่อแต่แม่เพิ่น
อะไรก็ได้
อืม
มันว่าพอหาได้ก็ก็หาเป็น แม่ยืมมาแค่นี้
มันอยากเบิดเด้แถวนี้ก็เขาตัดเขายัง
มันหมดหมดแล้วเนาะ ว่ามันมันแตกมันยังหลายๆคนหลายเฮือนเลย
เออแต่ยังอ่ะ
ฮัลโหล
เป็นไปอะไรเนาะ
มันได้ห้ามบุญทางทางคนลูกเฮ้ยยังสิ
อืมพอ
ได้ก็ขึ้นมา อัน นั่นหรอกคู่หนึ่งเบิดแหละเบิดอีกแหละ
เออนั่นแหละนะถงเธอหัวคน
<laughs> ก้อยรถให้เจ้าเนาะ ยังเป็นขี้ตมคือเก่าได้ดูดขึ้นมาน่ะ
มันคิดว่ามันกล้ามันบุขึ้น
เห็นอะไรบาทนี่
มันจะเป่าลงอยู่
คำว่าให้เจ้ามาโจ้ลงอีกจัก อันอันนี้นี่เจ้าจะคิดทำไร ถามไว้นึงเถื่อมีเงิน
กันไว้เนาะ
ถามกันไว้ก่อนเนาะ
ก่อน
อ๋อหลังสงกรานต์ก็เนาะ
ว่า
แม่
อ๋อคือหลายแท้งานนี่
ได้จังได้นั่นนั่น
<laughs> โอเคโอเคหลังสงกรานต์ยังเว้ากันไหม
บ่ยากหมายเพิ่นยอมยามค่อยไปดี
โอ้ยค่ะน้ำน้องชะก็มีอยู่
อ่า มี
แม่ให้ไกลๆ
มีแต่ว่าคำว่านั่นน่ะหลังสงกรานต์น่ะจังเว้ากันไหมเพราะว่า
จอน้ำน้องจ้อยเอาเนี่ยไกลๆค่ะ
เจ้าก็คือสิบ่ว่างหั้นนะ เปิดช่องมื้อเปิดบ้านนี่ก็เปิดมื้อนี้แล้วยังขุ่นคือเก่าอยู่ อ่า โอเคโอเคได้แล้วบ่ได้ตายดอกลายนะคิดว่าลายตาย <laughs> เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังอ๋อแม่นแล้วแม่นแล้ว สั้นน้องแรกกินนี่ สั้นน้องแรลิ้นกี่ตมไปก้อนใบพัดมันมันเลยบ่ปีน
มันทิวเด็กน้อยมันได้อยู่บ่
ของเจ้าใช้อยู่ตัวของเจ้าเจาะนะของเจ้าเจาะของน้องจ้อยนะใช้อยู่ โอเคคอยถ่ายคลิปอยู่เจ้าเฮงบ่อยากออกคลิปเลยคอยเอาเสียงเจ้าเข้าได้นี่
อย่าอย่า เอาเลย
<laughs>
มาคิดได้ว่าเป็นช่าง บอกของตัวนี้เราไปเจาะ
บ่บ่แม่นเพิ่นเจาะได้ตุน แล้วเรามีแต่ว่าเราซื้อไหลมาลงให้ ซื้อไหลมาหยังมาลงให้ซื้อ อัน อ่ามีแต่ว่าพังเบิ่งและ ดังสงกรานต์ถ้าว่าได้งบน้ำผู้ใหญ่คำคุยราคาแบบเราให้เรามาเจาะเพิ่มลงจักเล็กจักน้อยแหละ
ได้ได้ เฮ็ด
คำเราสิเฮ็ดได้ให้เราเฮ็ดนะ พังเบิ่งเป็นไดมันถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้มันก็ซ้ำบ่มีนั่นแหละ
แม่น
ซ้ำใช้บ่กุ้มได้บ่เปิดลำน้ำ
ถ้าบ่มีรถ
ว่าใช่ไง
อืม
จะเป็นแบบนี้เนาะ
เนาะ
ถ้าว่าบ่มีแล้ว
เอาเฮ็ดลูก
มื้อนี้สิเฮ็ดหยังกินเจ้ามื้อนี้
ไปว่าสิไปปูกะโล
ปลูกกะโลถ่าก่อนเนาะมื้อจังเริ่มคำสิเริ่มของจิมเจ้ากันเนาะ
แม่น
ปลูกกะโลเพื่อนน้องดาวก่อน อ่ามื้ออื่นจังเริ่ม
ไปไป
อืมเดี๋ยว อัน ถ้าบ่จิตมาแล้วเอาเข้ามาลงให้น้องไม้ได้สิเอิ้นมารวมมาชุมกันไหม
เอาหมดเลย
ฮะ
ชุมหมดนี่
ชุมเบิดหมู่นี่แหละ
หาในบ้านมาเนาะ
อ่าเอิ้นในบ้านมา
ในบ้านจ้อย
เดินในบ้านมาแล้ว
ในบ้านจ้อย
แม่นเอิ้นในบ้านมา
มันบ่ได้แล้วแบบนี้เนาะ
แม่นต้องกลับมาชุมกันก่อนคือว่ามีแต่เรื่องปุ้นจี้มีแต่เรื่องตีต่อยกันแฮะ
อ่าวันนี้ก็ปุ้นคำปุ้นหยังกัน
นั่นแหละจังว่า
วันนี้ได้หา
มาแน่บ้าน
ทางเข้าจะเขาได้บอล
ทางเข้ามานี่บ่
แม่นนะหน้าบอล
แม่นแหละบ่ได้ไกลได้จากคืน
ปานนั้นนั่งมายังว่าอยากย่างอันตอนค่ำตอนคืน
อย่าได้ไหม
แต่ว่าชีพจักผู้เอาลัดมื้อนั้น ฮะ
เอาแหละ
หาว่าบ่จักคนจะว่าคนไรจะว่าบ่จักคน
ไปแต่เว้น อย่าหยังกินข้าวกินน้ำแล้วก็ขึ้นนอน
คือว่าแล้วเฮาบ่มีหยังก็บ่เป็นหยัง
ช่วงบ้านนี่ คอคอแค่ๆกับโทรศัพท์มีนะใกล้ๆกัน
บ่เฮาบ่มีคำบ่มีหยัง
ตอนคืนน่ะเปิดไว้อยู่ว่าไฟหลอกกำลัง
เปิดฮะ
เปิดไว้ตอนคืนเนาะ
อย่าหยังชูงปานนี้ค่อยประยานก่อนชูงแล้วตามก็ประยานหลายคนไปเลย
ช่องช่องเบิ่งน้ำฟองก่อนแล้วมันจังจือหน้ามันเนาะ
แม่น
แม่น
บ่ผูกมันไหลอยู่พุ่นพุ่น
ปลาไหลบ่
ไล่อยู่ทางเข้ามาพุ่นได้เพิ่นว่า
ปลาไหลบ่มืดแม่นบ่ปลาไหลตอนนี้
นี่นี่เฮาออกเฮาออกไปแต่นี่แหละแต่มันไหลอยู่ใน
อืม
โอ้เบื้องนะทงนาผู้
บ่
นี่นี่นี่เที่ยวบกนะฮะไปเฮาพุ่นแหละฮะแหละ
บ่มีไฟฟ้าปะเนี่ย
จะเป็นเฮาเฮาฮอด
พะยังไปแล่นชัดพะยังไปผุดมันไกลบ่ไกลกับคนแล่นโค้งมาเฮือนเข้า
เอ้า
อ้าวยัง
โค้งยังเฮาสิออกไปซื้อบาท
ลุง
ยังจะเลี้ยวอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ชื่อบัตรกับป่ามาเชป่าเชลุงอยู่พี่และไกลกัน
เฮาไปฮอดพุ่นเฮาไปฮอดพุ่นจังเฮ็ด
อ้าวมันก็เธอแม่ของเพิ่นอยู่พุ่นเอาเพิ่นก็มีไฟคือกัน
เฮาไปฮอดพุ่นจังเฮ็ด
มีอะไรแต่มันไกลเฮือนคนได้เฮือนหลังนั้นก็ไปอยู่พุ่นบัดฮอดพุ่นเฮาก็เราอยู่อีก
เพื่อสิฮอดเนาะ
เออจากคันเข้าโจรจังเขา ถือไปฮอดที่ใดพอแล้วเห็นว่าวานนี้หันบ่มีคนบ่หันเพิ่นจึงมาดึง
อ๋อ แบบเดียวเฮ็ดเพิ่น โจรนั่นก็โจรก็บ่
จะคนอันนั้น
ผู้เดียว
แม่น บ่แม่นชุดโจร
ผู้เฒ่านะ
บ่แม่นชุดโจรได้บ่เวียง
บ่ได้เท่าใด
ฮะ
ประมาณชาปลายปี
มันยังหนุ่มอยู่หลาย
ผู้เดียวบ่คือสองคน
แม่นผู้เดียว
เอาลุงแก้วคือว่าสองคน
โอ้ย
สองคนกับประจักษ์แล้วเรื่องหัน
โอ้เขาลัดเอา
เดียวมึงหามว่ามึงงาม
เราเราลัดเอาผู้
ผู้
มึงงาม
เดียวนี่ค่ะ
เดียวคอยนั่งอยู่หั่นคอยนั่งอยู่เฮือนนอนอยู่เฮือน
แต่ก่อนมาแต่นะว่าสิมาแต่
แล้วย่างมาผู้เดียวแล้วบ่
บางอย่าง
แม่นแล้วก็ย่างมาแต่วัดพู้นแหละ
คอยเห็นอยู่
อืม
ทางย่างบ่ได้ย่างไว้ ย่างแบบ เลี้ยวหันเลี้ยวนี่หนนะถ้าช่องคนชามคนน่ะบัดเนี่ยเมื่อบ้านใหญ่เด้จ้ะเพิ่นแห่แมงช่างแล้วแล้วย่างเมื่อบ้านใหญ่
อืม อืม
คนอยู่กลุ่มมันนั่นก็พวกอันคะแนนเบิ่งจนชุดผู้ใดเห็นอยู่
เออเห็นอยู่แล้วเนี่ย
เรามาแต่บุญ แต่สิเมื่อพุทธ
แม่นชำลามาแต่บุญละสิเมื่อบ้านใหญ่พู้นแล้วชามชาม
แม่นผู้
อืม
คน
อืม
แต่โจรนั้น
โจรหาผู้เดียว
พอ
อ่ะวิทย์เฮือนคนนะฮะรถย่างไว้บาดนี่
อืม
ย่างไปหาชุมลานะฮะนะน้องชาล่ะ
อืม
อันคนอยู่เฮือนนั้นน่ะเนาะเห็นค่ะ
แม่นหลายคนในเพิ่นเบิ่งเนาะ
เพื่อนเล่นมาแล้วลาก็ปบเข้าบ้าน
ข่อยสิเบิ่งหยังเพิ่นเห็นเพิ่นเขาเลยเขาแล้ว
คนคนบ่แล่นมาใส่นะ
แม่นกับตอนประมาณสี่โมงเด้
เออก็มีคนแล่นมาใส่เราอยู่ติ
แม่น
แรงกับประธานเนาะ
สามคน พุดผู้ทางหลังนี่ลาไปอยู่กลางผู้มีช่อยหนนะ
อืม
อะไร ไปดึงอะคอดึงอะช่อยทางคอทางหลังเราเราเช้านี้บอลใช้บาทบอลก้อนบาท
อืม
แล้วก็ลาก็ฮู้ชึกว่าลาสิมาพูดแล้วลาก็จับดึงข้างทางนี้โจรดึงทางนี้แล้วเราอะ
ได้ผู้ละครึ่ง
แล้วก็ดึงทุดที่มดเราอะเราฮะ
คนเครื่องบ่
ลาได้ชำนี้ละโจรฮะ
จนได้น้อย
โจรนำไปได้หลาย
แม่นลาได้ชี้ทอนเราอะ
จนได้น้อย
ลาแอนเมื่อเช้านี่
เจ้าของได้หลาย
เออเจ้าไปเอ็นกับเจ้าของคำบ่
เจ้าของลาได้
เจ้าของคำได้หลาย
แม่นเพิ่นทำลงวัดน้ำกันเด้ชานี่ลงปอนใส่บาท
โอ้แสดงว่าบ่ได้เอาไปเบิดชิ้น
แม่น
คนละ โจรได้น้อย
คันกุมกันหลายตนเติบ
เอ
ดึงน้ำลาวหัน
อ
คือบ่เอิ้น
หากบ่หากบ่แม่นคนบ้านนี่ติ
บ่แม่นน้ำบานหันบ่แม่น
ว่าคือบ่เอิ้นบ่หยังเนาะตอนนั้นเนาะ
อ่ะบ่อื่นได้ช่องคนนะก็เข้ารับโจรนะ พุดทิ่มเด้คีนทิ่มนะ ชุกทิ่มเลยคนนี้ก็แล่นแล่นบัดโอ้ยสิทันได้ไหมนี่ล่ะว่ะเราขึ้นในใจ
คนมันบ่แม่นก็แต่งตัวแบบโจรได้บ่เวียงคนรูปหล่อโว้
คน คนขาวคนงามเท่าไร
คนงามได้รูปหล่อคักปานหยังผู้ใดคนเบิ่งโอ้มันบ่แม่นโจรได้แบบนี้
เอ อ เจ้าเห็นอยู่หมอนั่น
เห็นคำจะคอยเพิ่นผู้นี้นั่งอยู่
เห็น
มันย่างบ่
ในเตียงแม่น
โจรย่าง
โจรหายางบัดผู้เฒ่า
<laughs>
ผู้เฒ่าสองคนแล้วก็ย่างเออ
อ้าวโจรโจรก็ย่างผู้เฒ่าก็ย่าง
เอ
เออ
อโจรน่ะเจ้าเห็นอยู่
เห็น
เห็นกับไปขึ้นไปโจรเนาะ
ห่างห่างบ่ห่างบ่แม่นคนบ้าน
คนงามคือหยังนี่เจ้าหน้าตาดีคน
ไผอยู่ว่า ไผอยู่ว่าโจรเนาะ
คนทำได้คนน่ะ
ขาว
คนหน้าตาดี
คนช่วงที่ประมาณช่างๆพูดแต่ตุยลื่น
อืม
แล้วกับช่วงผมมาจังก็โอ้
โอ้ยรูปหล่อโอ้ย
งามจังว่าคนน่ะบ่คือโจร
เออ
บ่คือโจรยังวะ
เห็นหน้าวัดบ่
บ่รับเอาผ้าปิดปากสีดำแล้วก็ใส่หมวกดำเห็นมาแล้วนี่ลาวนี่ลาวขาวคนค่ะ
เออ โอ้
กันแหนมบังเนาะบ่แม่นบ้านตัวเองก็
เออแบบคนมาแต่ทางไหนคือหยังติ
ขึ้น แม่นแบบ
คนได้คนได้บุญเนาะพาชิวจัก
แบบว่า
เออ
แม่เฒ่านั่นบัดลาว่าได้ลูกเคยอยู่ทางบ้านนะคำแต่ก็ขึ้นว่าเออพี่น้องอัน
แบบย่างมาเฮียงกันบ่
ลูกเคยเรามานำกันบ่ว่าขึ้นในใจบ่ได้ถามเนาะ
โอ้ย่างย่างมาใกล้กัน
แม่นว่าว่าจำก็บ่จำนะไกลเติบบัดมันหมดเฮือนคนหั่นแล้วแล้วไปโอ้แล้วกันย่างไกลแล้วบาดนี้เราชั่วก่อนแล้วเนาะ
บอกยังอีกได้เนาะ
เราเป้าหมายเราจะได้ คำประคำไทยมันแข็ง
ของไทยบ่
แม่น
อืม
ลูกเราชื่อมาให้อยู่ไทยพุ่นเราจากไทยปีแล้วลูกเราแต่เป็นชาวเป็นจังไร
รักษาไว้อยู่เนาะ
โฮมกันชื่อให้แม่ล่ะ
อืม
รู้สึกว่าโจรดึงทางหลังเลยล่ะก็ดึงทางหน้าไว้ล่ะวะ
โย
เออ
ดึงทางหน้าไว้เนาะคนกำช่อยตัวเองอย่าอย่าโจรเอาไว้แล้วก็ได้หลายเลยล่ะได้ทางหน้าเนาะ
มันก็ได้หลายเติมเนาะ ข้างหน้าเนาะ
อืม
โจรมาได้ทางหลัง
ข้างหลัง
อัน เราเอิญใช่คนนั้นพวกช่องคนนั้นแล่นน่ะมาช่อยแน่ปุ่นจุนปุ่นจุนปุ่นว่าผู้ชายแล้วแล่นไปหาเลยพอดีโจรแล่นเข้าป่าป่ะ ช่อยแล้วก็ ตกในขี้ดินนั่นมันเป็นทอนไปทอนมันเนาะ
มันขาดไปท่อนเป็นท่อนเลยดิ
แม่
มันรวมเนาะ
มันดึงกันเนาะกับโจรจ้ะลาไม่ได้ดึงแล้ววันละตั้งทุดทิ่มแล้วอ่ะ ดึงแล้วก็ดึงทิ่มดึงทิ่มแล้วอ่ะ
เพราะว่าเวลาบ่แม่นแล้วอันยังเอาเราเห็นเคนบ่คือหมู่แล้วทิ่มคือทิ่มไปจ้ะ
ว่าแต่เราเอาจะพอถามจากผู้ชึกในได้ผู้ถาม ไม่จักเลยแล้วอ่ะ ไม่ได้ชันไม่ได้ยังแล้วอ่ะกุมกันกับโจรเหรอดึงกันกับโจรแล้วอ่ะ
เก่งเติบล่ะ
อืม
ลาก็มันเชื่อแล้วอ่ะประชองคนนะเนาะกันมาตีชากันกันได้ก็
เออ
โอ้เคยโจรเนาะเนาะ
<laughs>
ก็แม่แล้วกันสามเนาะ
บ่ยันบ่เขาคิดว่า
เอาโจรอย่า
ผู้ผู้เฒ่าน่ะมีแต่คนมานำกัน
สาม
สาม
สองคนละบ่มีช่อย
สามเฒ่าอ๋อหัก
คนหนึ่งละมี
หักบ่ได้ช่วยบ่สาวสองคน
เอาเล่นยังว่าโจรดึง
ปุ๊บ
แล้ว
แล้วแล้วก็ปบเลย
ธรรมดาได้ใช่ผู้เฒ่า
โอ้ ยเนาะ
ผู้ผู้หนุ่มเนาะ
พอปลาเราเนาะจำพอเด้อจ้ะ
ป้าเล่าเลย
เอาผู้เฒ่าผู้หนุ่มมันก็ชูบ่ไหวแล้วจ้ะว่าวางว่า
บ่คำบ่ปปลาคำช่วยหลายคนสุข
ช่อยกันเนาะชุกกันไว้ช่างแล้ว
แต่ตกใจนะจำเบิ่งผู้เฒ่าอ่ะเพิ่นตกใจ
โอ้
แล่นเลยล่ะว่ะตั้งชามแล้วก็ปากแล้วฉันนี่มันเป็นได้ไม่เท่าจากว่าอ้าวเราว่ะ
อืม
มาฮอด คุบชะลดเราอ่ะ
โอ
ก็ก็แล่นแล้วแหละทาวันผู้บ่มีจอยนะก็ช่อยแน่ช่อยแน่เราอ่ะ
้ อืม
คำ บ่ได้ไกลกันแล้วว่าคนย่างที่ติดกันบัดแพ้แล้วบัดพันคอนะ
โอ้ยังบ่ไผสิสังเกตเนาะบ่
อืม
แม
เวียงเพิ่น่โตย่าง
คนมาทะเลบาทเนาะ
หลายบ้านเนาะย่างเข้า
อืม
โอ้
ย่างออกหั้นแหละไผสิรู้จักว่าอ้าวเนาะ
ยเขาว่า บัดนี้ว่าตอนกลางคืนบัดจีเอารถเขาว่าอ้าวเขาว่า
คืนนี้ก็เอาบ่คือได้ยินลุงแก้วว่าคืนนี้ก็ได้ยินพวกทหารว่า
บ่
นั่นแหละ
จักละคืนนี้คืนวันนี้ฮัน
เขาจี้เอา คันหนึงในคืนนี้ได้ยินลุงแก้วว่า
บาตูมมันได้วันนี้บ่มีประชา
ค่อยลงไปจังน้อยเขาก็ขึ้นมา
เอารถมาลานในวันไหนเมื่อวานนี้
ทันไหม ทันบ่
บ่ได้ทันแล้วบ่พื้นว่าเอา
ทางบ่
ทันแต่ห้อยมันได้ดิ
ทันแต่ห้อยห้อยก็รถมูเยียบมาแล้วกัน
แน่มันแหละ จากห้องรถพยาแล้วเนาะเดี๋ยวสร้างบอก
โอ้ยเขาว่าจังมันปนจนมันแต่มันแม่น
อืม
โจรน่ะตั้งปุ่นเอาตั้งดึงเงารถ
เนาะ
ทั้ง
ปุ่นกันน่ะดีเนาะ
อืมมันว่ากันเนาะบ่ตะ
ปุ่นเอานี่แหละ
แล้วว่าก็ลาได้น้อยนึงแล้วว่าคอยได้หลายแล้วมาต่อต่อเบิ่งหั่นเด้ถ้าตัวขาดละ
เออ
แล้วเราได้ประมาณชำนี้แล้ว <laughs> ย่าพอเรามีแฮง <laughs> มันมุ่นแล้ว
<laughs> โอ้แสดงว่าเขาก็สิเบิ่งลาดเลาแล้วช่างเขาช่างเขาบ่ย่างลองมาจนฮอดบิดคนน่ะเขาจึงดึง
โอ้ยบ่เวียงเอ้ยตั้งตั้งสิมาจอบเอามันก็หลายคนอยู่ชายชอยบ้านนี้ไผก็เห็นมันละโอ้หลายแต่แบบวันนี้พระเฒ่านี่ว่าซุมลาเมื่อบ้านใหญ่เนาะย่าง
ย่างเนาะ
โจรก็เอาของผู้เฒ่าแล้วผู้หนุ่มก็บ่เอาเนาะ
แม่น
บัดนี้เขาสิบ่แล่นกลับคืนไปพุ่นน่ะมันมีคนหลาย
แม่นบัดคนแต่มาแต่บ้านใหญ่นี่ก็ท่วมที่มาฮอดนะ
เออ
พอดีปบเข้าป่าคอยไปว่ารถตามกันอันกำลังปอกหน่อไม้อยู่พ่อเบิ่งแม่ไปรถตามกันไปเบิ่งดูว่าเห็นคนยมหยุบเด้
เจ้าน่ะเข้ามาเฮือนอยู่ตอนนั้น
เอาไปนาแต่เช้าแล้วตอนสามโมงแล้วมาแห่แมง
เข้ามาแล้ว
อ๋อ
แห่แมงแล้วค่อยก็ขึ้นมาแห่แมงแล้วปอกหน่อไม้
อืม
ต้มมากินมานี่แล้ว
อืม
มาแกงกินมันแล้วผู้นี้แล้วนั่งอยู่ในตารางเทือนหัน
อืม
เสียงคนวุ่นๆไปเบิ่งแล้วแม่พ่อไผน่ะน่ะรถตามไผว่ะ
อืม
ไปว่าโจรปล้นเอาคำว่ะอ้าว
มันเมื่อยเนาะ เละเล่นนั่นเล่นนี่มันเมื่อยแล้วโยจักมันบ่
เอ อ
เอาคำไผว่ะคือว่าคำไม่เท่าไรว่ะมาแล้วให้มาเท่าไรกับมาเท่ายู่มาเท่าล้าจามคนไปนำกัน
ยากแล้วเขาก็มา อยู่แล้ว ไม่เท่านะก็แว่มาหืนอยู่
อืม
มาเท่าน่ะมาแว่เฮือน
เนาะ
แต่เฮือนจุมเจ้านั่นบ่
ตอนนั้น แม่น
เราเขียนคำบ่นั่นกะ
บอก
แทนเท่าบ่เอาคำนี่ได้คำนี่กัน
อ๋อ
แว่แว่ลิ้นแว่กันแล้วย่างก็บ่ได้ไว้แล้วโจรนั่นก็ได้แบบเลี้ยว
อืม
ชวนเพิ่นมากินน้ำกินในว่า
หันเลี้ยวนี่ได้ แม่
มาแม่ว่ากินน้ำกินในก่อนอย่าเมื่อว่ะ
อืม
บัดแล้วเพราะว่า
เพิ่นก็แว่
คันแม่นไผสิฮู้ว่าโจรเนาะแต่เกิดมาจนว่าชำนี้ยังบ่เห็นจักเทื่อแต่ข้อยก็
โย เพิ่นยังบ่เห็นเนาะ บ่เคยเห็นโจรเนาะ
อืม
บ่เคยเห็นว่าโจรปล้นเอาคำกลางเว้นไปจักเทื่อ
เนาะ
แม่
เดี๋ยวเบิ่งข้าวๆวันนี้ว่า
การเอารถเอาหยังก็ได้เงินอยู่บ้านแต่ข้อยก็หลายเทื่อแล้ว
ที่เรียกว่าโจรโจรมันสรุปแล้วเบิ่งข้าวๆเลยคนย่างวันนี้บ่ได้ขี้ร้ายได้บ่เพียงคนน่ะ
โอ้ย คนความงามความหล่อคือหยังนี่
อืม รูปหล่อคือหยังเอาแล้ว
บัดนี้บ่ค่อย
เดี๋ยวผู้ที่เป็นโจรมันแฮงกันตำรวจก็ยังเป็นโจรก็มีเนาะ
เนาะ
เจ้าก็คิดเบิ่งนั่นแหละบ่เห็นบ่มันออกข่าวอยู่ในไทยอยู่หยัง
ผู้นาม ผู้นามผู้ใหญ่เนาะ
เออท่านหมอท่านหยังก็มีได้เห็นบ่อยู่ไทยออกข่าว
นี่นะ
เพราะว่าโจรเพราะว่าโจรมันคือโจรว่ะ
ในโทรทัศน์น่ะ เฮาเบิ่งน่ะ
คือว่าโจรละคืออยู่ในหนังเนาะ
อยู่ในหนัง
อืม
เป็นหนวดมีหนวดมีหยัง
โจร
มีหนวดมีเคราแม่นบ่
อันนี้มันโอ้ยคนหล่อไดคนทุนดีคือหยังนี่น้องไม้ไปเห็นนึงห่วยยันอยู่ดอกเจ้า
อันนี้งามเลยไร
<laughs>
อย่าคิดมักอยู่ดอกจากบาทนะ
ลาจบดีอยู่ไหนยังว่าเอ้ามัน
จบดีได้บ่
เออ
คือเป็นโจร
ชงผมชงผมแล้วก็คักอีหลีแล้ว
ชมผมละคือชมตำรวจ
บ่น่าเลยว่าสิเป็นโจรนั่นน่ะ
อืม
บ่ได้ว่าเฮ็ดเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังได้ล่ะก็ไป
อืมธรรมดา
ย่างแบบเฉยๆนะ
เอ๊ะ
อืม
แปะโทรศัพท์ใช้หูอยู่หอกจากเว้าหยังบ่ได้ยินคันเราใช้ปากเป็นปากเนาะ
คือกันเนาะ คนอยู่หลายคนเนาะ
อืม
ผู้ลานใกล้เฮือนน่ะมาเห็นอยู่ปากเอ้ยปากละติงว่าซั่น
อืม
คะแนนมาแล้วที่จับเนาะ
ลาเว้าเรื่องโทรศัพท์ว่าหากบ่บ่ได้ยินเสียงหรอเห็นแต่ปากติงว่าซั่น
เลยลาน
เฮ็ดคือคุยโทรศัพท์นี่บ่
แม่น
ลานลานพนนั้นมันเนมเบิ่ง
อ๋อ
ลานพนันบัดแนมเบิ่งละ
เห็น เอานี่ได้เลยบ่เนี่ย
แนมจนว่าฮอด
ลานภาคทางเบิ่งนั่นแหละเนมลาจนจนแล้ว
จนว่าละ
จี้จนปุ้นเอาพุ่นแหละ
ปุ้ยแล้วแล้วก็ห้องขึ้นได้มันก็ได้
ดึงเอาพุ่นแหละ กุมเอาพุ่นแล้วก็เห็นว่าผู้เจ้าของคำล้มพุ่นแหละ
อืมแล้วล้มลงแม่ตู้เนาะ
แม่น บัดทางบัดใหญ่นี่ก็เด็กน้อยเขาขี่รถออกเข้าออกมาบัดกันแล่นเข้าในดอนเลย
อืม
โอ้ยเขาว่า
จางจางเห็นเนาะ
ถามไม่ถามจะความรู้สึกแกแบบใดชานีลงพรบาทนำกันค่อยไปจ้างให้พ่อเลยหลานกันแล้วค่อยก็ดึงกันกับลาวแล้ว
คอเราบ่ระบาดบ่
บ่ได้บาดเพราะว่าเราดึงเราจะแกะอันในคอเดี๋ยวนี้นะ เรารถกำไว้ล่ะว่ะ
อืม อืม
คนที่ดึงกันผู้นั้นบัด
โอ้ยเนาะ
ช่องมือเราก็
คนนี้แป๊บเดียวมันก็หล่นเนาะ
จีกทิ่มเหมือนเนาะแล้วดึงทุดทุดทิ่มแล้วว่ะคันมันได้ก็ได้น้อยแล้วว่ะเราก็ค่อยก็ได้แล้วว่ะเออเจ้ายังผู้ชื่อบ้านนั้นเนาะมาถามเออแล้วว่ะ
บ่แล้วแล้วนี่บ่แม่นปุ่นเขาว่าเราเห็นถือแล้วเราจะดึงไว้ทิ่ม
คำบัดคำไทยคำละคำ
ก็อย่าให้ใช้คนของเราทำ
เออเขาว่าไปขายได้บ่เขาว่าเนาะ
บ่ดึงให้หยังเนาะ
เขาก็ว่าสิได้เบิดหั้นแหละเขาจังดึงเนาะ
เนาะไปอยู่จากว่าสิได้หน่อยเนาะ
อ่า
โอ้ ว่ากลางคืนมาบุญบรรตุมันเอารถ กลางเว้นมาพัด ดึงเอาคำนำกันเนาะบางคนเลยว่ากลางเว้นจัดๆเลยนั่นยังว่าปืนจี้
คือว่าแฮงแฮงโหดแฮงหยังเข้าแต่ละมื้อเนาะเฮาคิดว่า
เออ
ย่านยัง
แล้ว วานบ่กล้าดอกว่าบ่กล้าอัน
เฮา เฮาบ่ได้ขึ้นย่านดอกย่างที่เกิดค่ะมันเกิดแล้วแหละให้ไหนได้ใช้ชีลีกได้เนาะบ่เวียง
มัน นี่มัน
แม่นๆ
คือน้องไม้เนี่ยเว้าชื่อก็เห็นไปนี่แล้วจากเมื่อนอนน้ำพ่อนอนน้ำพ่อให้ได้ละเฮือนหน่อย
เยอะ โอ้
อืม
นอนหัวเตียงละข่อยมันชูงหัวคักแม่ช่องแคบชันพุ่มประตู
เกิด ใครอยากให้เกิดเนาะไม่ได้มัน
แต่ได้ยินแต่ว่าเฮ้ยเชียงก็คอกแคกๆสมมุติ
ใครอยากให้เสียใครอยากให้มันนั่นก็ที่แรก
เฮาบ่ต้องเปิดประตูนะคำเว้าง่ายๆคำยินเสียงเอิ้นนั่น
แม่ ได้ยิน ได้ยินเสียงเอิ้นเสียงหยังก็บ่เฮาบ่เปิดบ่หยังโทรศัพท์ก็
ห้าม บ่ให้
เออ
มี
บ่ให้เปิดประตูคำว่าสิ
โทรศัพท์หมู่แท้ๆนี่แล้ว
เบิ่งก่อนเนาะ
คำว่าสินั่นน่ะแม่นอันนั้นรถแม่นอัน
เอาเบิ่งก่อนเนาะเบิ่งก่อน
บ่แม่นได้ว่าเข้ามาปุ๊บแล้วขายประตู
ต้องอัน คนอื่นพู้น
บ่ขาย
ฟังเสียงข้างในก่อนเบิ่งหน้าเบิ่งตาเพิ่นก่อน
โทรโทรโทรหาหมู่โทรหาคนใกล้
โทรหาหมู่
รู้จัก
บน
เออ
เพชรน้องจ่อยน้องช่วยบ่าวหลาไปจังโอ้หลายคนอยู่ไทยเลยเขาลุงแก้วป้าพรก็
อืม นั่นเลย
บ่ย่านอยู่นี่หั่นคอยจะบ่ย่านหาย่านอยู่
นี่ เราสำหรับเราก็คือว่าละย่าน
เอ อมันบ่ได้ไกล หั่นทางบุญแล้วคอยบ่ไปพุ่น
คนละคน
มันไกลกันเฮือนหลังแต่ละหลังก็มันอยู่บ่ได้อยู่ไกลเนาะ
จิตใจบ่คือกัน
มันนั่น เฮาเดินไปไกลกันแฮงเต็กแล้วเนาะ
แกอยู่เฮือนเนาะ
เออแล่นมาใจเฮือนคือป้าลุงเท่านี้นะมันไก่
เฮาเห็นจนฮอดพุ่นจนฮอดเต่าเขาแหละ
เนี่ยเราเรียนไปพูดแล้วแหละผมมันอยู่ใกล้ไผเลย
เล่นคืนมาจับเฮาแหละ
เรียนกลับมายัง อืมผมแม่นผมจะลาวแหละ
อืมอืม
บ่แม่นว่าเห็นได้อยู่พี่
โอ้จ้ะ
อืมแต่เป็นหาเงินเชียงชอกๆแฉกๆอยู่
เออบอกอยู่อยู่พูนอยู่พูน
เออ
หาเราว่าเสียงหยัง ไปฮอดพุ่นเฮาจังเลี้ยวคือหลัง
อย่าไปบ้านนี่กลางเว้นว่า
แล่นไปเตา
เรื่องห้องพูด
กลางเว้นกลาง
พุ่นบ่เขาไล่น่ะ
แน่
แล่นไล่ไปฮอดเตาพุ
จนพุฮอดเฮือนหลังสีแดงของเขาสีแดงๆ
คนนั้น ประมาณทำไรคนประมาณ
ผู้เดียว
คนตุ้ยๆ
คนตุ้ยๆโอ้
ไปได้ตุ๋ยเนาะอ่ะนึกหาบ้างลูก
แต่นี่มันบ่มีแล้วตุ้ย
บ่มีคนตุ๋ยบ้าน
ตุ้ยๆดีๆอ่ะ
มีแต่ลุงแก้วอะไรตุ๋ย
<laughs> ตื้อกับหมู่เนาะ
ตุ๋ยคือหมู
ตื้อกับหมู่มีแต่ลุงแก้วแน่เดียวนี่
กันน้องตุ๋ยก็จ่อยน้องลาก็จ่อย
อืม อืม
เจ้าพุทธก็จ่อยป้าชมก็
ตุ้ยๆเตี้ยๆบ่ติ
คันว่านั้นรัฐการทดสอบแล้วล่ะ
จ่อย ลุงดา
เพราะสัญญาณเจ้าได้
<laughs>
ว่าเราเนี่ยน่ะเราหยอกเย้า
ตุ้ยเราบ่ได้ตุ้ยชำลุงแก้วตุ้ยธรรมดา
เออเจ้า
จะมุดมันมาแล้วเนาะโอ้ยราชิเป็นจัง
อืม คนรุ่นใหญ่บ่คือรุ่นน้อยรุ่นเฒ่าแล้ว
คนประมาณเช้าบ่าย
อืม
แหละหูจักกันชาวบ่ายชมใจยันเห็นกันอยู่นี่
โอเค แน่ ลูกแก
<laughs>
ลูกแกเรามันสบายแล้ว
เบิ่งนะเฮาเบิ่งก็ออกอยู่
เบิ่งลักษณะบ่
อะไรมันแรงให้หาลายจาละบัดจะคืนมันไป
หาบ่แม่นบ่
รถแล้วรถมาอะไรมาคนทางรถมา
ทางไหนบัด เออ
มันบ่แม่นบ่คนบ้านนี่น่ะ
รู้จักแล้วหน้ามันอัดไว้
อาบหน้า
เออ
เฮาเบิ่งเห็นแต่ผม
ผมยาวชันทำไหน
ย้อมผมแดงบ่
ผมสั่นนะ
ย่อมาผมแดงกะ
อืม
ยังไม่ทันยอมมันยังไม่ทันฮอดตัวตาย
ผมแดงอยู่
ยอมทันฮอดตัวตายยอม
<laughs> กับผมแดงนี่แม่นโอทีเนาะทีเนาะ
อันยอมผมแดงไม่รู้ที่
<laughs>
ไปตัดกระมอนกระมกเหมือนนั้นมากับไปใช้เพื่อนเลยแต่ตะเลงไปช้างก็มาช้างเห็ดกระดอเจ้า
เออ
เนี่ยเห็นเจ้ามีสำนึกมีความคิด
อืม
นี่แหละเขาว่ากั้นไว้
เออเขาเห็ดพะโล้เขามาให้จะไปกลางคืนบอก
อืม และเจ้ามีสติได้ป่ะนี่
มาให้จะไปคำเนาะบ่เวียง
อืม
โอ้เห็ดใช่มันก็นะให้มันหลับว่าบางคน
เจ้า เออ
ตอนค่ำตอนคืนมัน
คันข้าวชิไลแทนโอ้ยฉันเจ้าหัน
โอ้ย การพูด
กระทานพูดผู้ชายค่ะ
อันนี้แหละคำ
เขาเตือน
เตือนของเจ้า
ให้บ่ให้เจ้าไปกลางคืนให้ไปชื่อยังก็ไปกลางเว้น
ระมัดระวัง
คำคำแดดอ่อนแล้วพาลูกออกไปเอาไปชื่อเอาอย่างใดอย่างแล้วก็มากินข้าวกินน้ำป้อนข้าว
อืม
คือว่าเฮาประสบการณ์แล้วเฮาก็ต้องสติ
ลูกแล้วก็ เอาน้ำเอาในขึ้นไปไว้เทิงเฮือนกลางคืนมากันเฮือลูกตื่นมาบัดอยากกินน้ำเนาะบ่เวียง
คือว่าสติจังได อยู่เพิ่นมาก็ไต่ไผไต่หยังก็
แม่นบ่ค่อยบอก
จนจื้อคน
แม่นแม่นแม่น
กันดึกดื่นลงมาเอากับพัดยานอีก
จื้อหยังพุ่นแหล้ว
อืมเอาขึ้นไว้เทิงแล้วตุกหนึ่งน่ะ
จะต้องกอดใช่ตัวนั้นแล้วก็ อือขึ้นไปไว้พุ่น
เอาขึ้นไว้เทิงตุกหนึ่ง
แม่นลูกอยากเจ้าก็อยาก
ต้องจื้อคนก่อน
เออ
คือกันได้กลางคืนค่อยอยากได้ข่อย
มันรู้จักคน รู้จักคนนั้นคนนี้จังเปิด
อืม
เอานั่นนี่บ่
สิลงมากะ
บ่ได้เด้
แม่นอยู่ว่าไก่กันก็แต่กลางคืนเราไปชอบหมูนอนเด้เจ้า
อ๋อแต่
อืม
มื้อนั้นเฮือนน้องจ้อยนี่ก็ยังว่า
อืม
สามโมงน่ะยังว่ามีคนมาเอิ้นอยู่มื้อน่ะ
แน่
มัน
น้องจ้อยมีแต่คนเอิญนั่นล่ะ
อืม
แล้วเล่าเลยเลยแบบนี้เชียร์คนอื่น
อืม
ข้อยคันอื่นหาข้อยมีแต่ประกันหนู
มาเด้อไปก้านเด้อติ
กันหนูเด้อว่ะ
น้ำไปเข้าน้ำมันจะกลับมาแล้วก็คันที่มาถึงเฮือนก็มาคันมามาก็ไว้เดินห้องน้ำแล้วก็
กันไว้แล้วว่ะ
คือบรรณาชบูก่อนเรื่องห้าหกสิบพันแล้วให้งัวกินก็ว่าโอ้ยเสียดายใช่แล้วเด้จ้ะ
เพราะว่าพดจุ เพราะว่าพดจูนลายได้ของมือ
เจ้าก็ล็อกไว้ข้างแน่อืม
โอ้ห้องห้องน้ำก็เฮ็ดอันคัดอันล็อกให้เด้
แม่นแค่ที
เฮาออกมาน่ะเฮาต้องคัด่ไว้
แม่น
เฮาเปิดไว้บ่ได้เด้
จะเลี้ยงลูกผู้เดียวเจ้าก็ต้องระวังเจ้าก็ต้องเบิ่งกลางค่ำกลางคืนลูก
แนวมันน่ะ
อย่าตกเฮือนตกหยัง เจ้าชิยานหยังเฮือนเพิ่นเฮ็ดให้หลังบางใหญ่บาดนี้
ไว้แล้วว่ะระวังเอาเองแล้วว่ะ
อนามัยเอาทำความสะอาดเอาล่ะ เบิ่งลูกข้าวเพิ่นก็ให้ได้อยู่ได้กิน ป้อนข้าวลูกแต่เวียกแต่เว้นแล้วก็
อ่ามีแต่
เอาสิ
ประมาณนี้แหละซะเนาะมีแต่ว่า จนเฒ่าเพิ่นมาส่งหรือว่านั่นน่ะไปเฮ็ด
เฮ็ดเป็นมานี่ก็ตอนแรกมาก็ลิ้นนำกันก็แถวบ้านก็
เฮ็ดตัวนั้นก่อนเนาะ ไปเฮ็ดทางห้องน้ำห้องหยังก่อน เดี๋ยวเพิ่นนั่นมื้ออื่นคำว่าเฮาสิเริ่มเฮ็ดก็เฮ็ดเพราะว่าก็ย้านฝนตกฝนหยังได้ย้านมันนั่นน่ะ แต่เพื่อนน้องดาวก็ปะไว้ก่อน มาเฮ็ดพี่ก่อน
แล้วแต่ เจ้า
เอาย้านฝนตกฝนหยังแต่กับปูนอยู่หั่นก็ย้านมันเปียกมันหยังเด้ ถ้าเพิ่นเอา
ฝนตกมันโอ้ย
เอาค่อยว่า
ใคร
กั้นใจอยู่
ว่ามั่นใจตัวเองว่าคุมได้แล้วว่ะ
คุมไล่ไปช่างว่านนี่ค่อยไปดึงปก
ฮะ
แน่
สิคุมไล่ไปช่างเจ้าบ่เห็นบ่ในคลิปนะค่อยไปดึงผ้าปกอยู่
ลมบ่
แน่ ว่าไปแล้วบัดนี้
แม่ บ่เอาเต็ง
<laughs> อ่า
บ่
ข้างนะเบื้องนะ
คือว่าแล้วเนาะมันลมเนาะ
ย่านมันนั่นนั่น
คักแล้วบ่พ่อจ้า
กูว่าข้างแล้วเต็งเอาไม้
คักแล้วก็มัดคักแล้วอ่ะ
เอาไม้ให้
มีแต่ว่าคำนั่นน่ะมื้ออื่นน่ะเฮาจังเริ่ม นะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆอ่าคลิปนี้ก็ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเนาะเพียงเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะ